ก๋วยเตี๋ยวเรือบนเรือของแท้เลยเนี่ยแบบนี้ นั่งริมคลองก็สั่งแบบนี้เลยนะคะเม็ด นี้นะคะปั้นกันสดๆตรงนี้ ใหญ่มากหอมเดี๋ยวเราจะพาไปดู เยอะมาก34 ถาด100นะคะ น่ารักจังเลย มีหลายอย่างมาก บูสามรสนะคะ แบบนี้โหน่ากินเนาะ ขนมวง สวัสดีค่ะวันนี้ดาวพาทุกคนอยู่ที่ตลาดอัมพวานะคะพูดถึงตลาดอัมพวาผู้คนก็จะนึกถึงการนั่งเรือไหว้พระทำบุญเนาะวันนี้ดาวก็เลยจะพาทุกคนมาเดินดูค่ะว่าบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่ไม่ได้มาเดินนานมากนะเกือบ2 ปีได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็จะเป็นร้านขายผลไม้ลูกตาล
ถ่ายรูปต้องซื้อด้วย
<laughs> ค่ะ ถ่ายรูปต้องซื้อด้วย ยายบอก นี่เดี๋ยวดาวจะเดินข้ามสะพานไปนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ โอ้กลางคืนน่าจะสวยเนาะเขาทำไฟ แบบนี้ โอ้โหแดด คือแบบ นี่ขึ้นมาบนสะพานตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะให้ดูบรรยากาศ เรือ นี่นะคะ วันนี้ดาวมาเป็นวันอาทิตย์เนาะผู้คนก็จะคึกคักมากๆ สำหรับใครที่สนใจจะนั่งเรือไหว้พระนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ สอบถามตามท่าเรือที่จอดตรงนี้เนาะ ไปต่อเดี๋ยวดาวจะพาลงไปดูข้างล่าง โอ้โหแดดนี่คือแบบ อารมณ์แบบซ้อมตกนรกอะ ร้อนมากนะคะ นี่พอเขาทำไฟอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นป้ายนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไปดูกัน เดี๋ยวดาวจะเดินฝั่งซ้ายก่อนนะคะริมคลอง
ต้องข้ามกลับดิ พี่อ้อนจะต้องไปซื้อมะพร้าวอ่ะ ก่อนได้นะคะ3 ห่อ 100ค่ะ
นี่เขาก็จะขายผัดไทยบนเรือ เรานั่งตรงนี้นะแล้วเราก็สั่งเขาก็จะทำตรงนั้นเนาะ ก็จะมีสองฝั่งนะฝั่งนี้กับฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะพาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ขากลับเราค่อยเดินผ่านฝั่งนี้เนาะจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ไงนั่งเรือ
นี่อันซีน
ท่าเรือ อันนี้นั่งกี่วัดคะ
5 วัดจ้ะ
อ๋อ5 วัด
50 บาทไปกลับ
คนละเหรอคะ
คนเดียวนะไปได้ครับเลยจ้ะ
อ๋อคนละ50 บาท
จ้ะเนี่ยเดี๋ยวก็มีสมาชิกแหละ
ก็คือ นั่ง
ไปไหม
ยังค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกลับ50 บาท
ไปกลับ50 บาทนะคะไหว้พระ5 วัดนะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศริมคลองอาหาร ปลาทูนะคะปลาทูแม่กลอง
ตัวร้อย
5 ตัว 100โอ้ตัวใหญ่นะ
ขนมเบื้องไหมคะแวะก่อนนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นขนมเบื้องโบราณนะ
ร้อยเดียวจ้า 5 ตัวร้อยค่ะ
เขาก็จะมีหลายไส้นะ ไส้หวานไส้เค็มนะคะ เยอะมาก ขนมไข่ก็มี นี่เขาก็จะอันนี้ <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ บนเรือนะคะ นี่ก็เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวต้ม เกี๊ยวหม
ต้มูค่ะ
เนี่ย อุ้ยขายดี นี่เขาก็จะ ก๋วยเตี๋ยวเรือบนเรือของแท้เลยเนี่ย นั่งริมคลองก็สั่งแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าเขาก็ทำ ก๋วยเตี๋ยวอยู่บนเรือให้เรา ได้บรรยากาศ ก็จะได้บรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ <laughs> ค่ะ ไปต่อเขาก็จะยาวไปถึงนู่นเลยเนาะเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อุ้ยไม่ได้มานานมาก นี่
รับอะไรคะ
ถั่วขนมถั่ว นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ร้าน อารมณ์ร้านกาแฟนะคะเราก็นั่งกิน สั่งแล้วก็นั่งตรงนี้ได้ ดาวว่านะ ด้วยที่แบบแดดร้อนอะ
ใช้เรือได้นะครับ
น้อยคนนะที่จะแบบ <laughs> ไปนั่งเรือ
นั่งเรือบอกได้นะคะ
นั่งไม่ไหว นี่คนละ 50 บาทเหมาลำ500นะคะ
ใช้เรือไหม
ไปกี่วัดคะ
5 วัดสุดท้ายที่บางกุ้งค่ะ
5 วัด อ๋อ โอ้ส่วนมากก็จะเป็น5วัดนะคะ <laughs> ไม่น่าจะมี9วัดอย่างที่ดาวบอกตอนแรก <laughs> เอา9วัดมาจากไหนก่อน <laughs> เยอะมาก เนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะคะนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะ ต่างชาติเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มะม่วงกวนส้มโอกวน นี่ก็จะเป็นข้าวเกรียบ4ถุงร้อย หมดหรือยัง ยังนะคะ อุ้ยดาวไม่ได้มานานมากแล้วตั้งแต่ ปีนู้นอุ้ย น่าจะเกือบ2 ปีได้มั้งปีกว่าๆนะคะ ไม่ได้มา นี่ก๋วยเตี๋ยว นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ แบบนี้เลยเขาก็จะนั่งกินริมคลองแบบนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยวใส่กะลามะพร้าวนะคะจะนั่งกิน น่ารักดีอ่ะ ยังไม่หมดนะ นี่ก็จะเป็นขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ ของฝากอะไรอย่างเงี้ย ขนมไทยเป็นวุ้นกรอบเอยขนมอลัว นะคะ แม่ค้าไม่อยู่ ไปต่อ สุดหรือยัง
ยังกำลังเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ก็จะเป็นร้านลอดช่อง เราจะนั่งตรงนี้ โอ้บรรยากาศดีนี่ นี่นะคะ เต็มเลย อ๋อ นี่ไงเขาไปแล้ว นี่ 5ค่ะ 5 คนนะ น่าจะเหมาลำไปนะคะ ไปแล้ว เหมาลำ500 คนเดียว50 บาท อันนี้เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนเดินย้อนกลับมานะ แต่ว่าจะให้ดูฝั่งนี้เนาะ เมื่อกี้เราดูฝั่งริมคลองไปแล้วนะคะ เดินออกไปก็จะมีซอยหนึ่งเดินเข้าไปนะ เดี๋ยวไปดูว่าซอยนั้นมีอะไรบ้าง เยอะเลย ของกินเยอะมาก อากาศก็ ถือว่าใช้ได้นะถ้าเราไปเดินอยู่ตรงแบบแถวสะพานอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรานั่งอยู่ริมคลองก็จะมีลมอ่ะพัดผ่านช่วยแบบว่าช่วยคลายร้อนได้บ้างนะคะ วันอาทิตย์นะเนี่ย
เดี๋ยวด้านในก่อนได้นะคะ
เขาจะมีเสื้อผ้า มี ของฝากมีอาหารทะเลนี่อย่างร้านนี้มัน เขาก็จะมีอาหารทะเลสดๆนะคะกุ้งแม่น้ำมีหอยมีปลา ปลาหมึกอะไรเงี้ยกุ้งย่างหมึกย่างแล้วข้างในเขาก็จะนั่งได้แบบนี้ ร้านใหญ่พอสมควรนะคะ คือเราจะนั่งตรงนี้ก็ได้ถ้าแบบว่าที่นั่งเขาว่างอะนะ นี่ ส้มตำเนี่ยมีหมดยำส้มตำ
นั่งได้นะคะ
ไอติมก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ มีครบเลย นี่
ของดีๆมาให้ลูกค้าในราคาถูก
ปู
อันนี้ของผู้ชาย จะเอาเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้
แรก นี่ ซอยเนี้ยซอยที่อยู่ริมคลองอ่ะส่วนมากนะคะก็จะเป็นของแบบ กระจุกกระจิกเนาะก็จะมีเสื้อผ้าแทรกบนนะคะแต่ถ้าเราไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอันนั้นนะก็คือจะเน้นของกินเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร อันนี้จะเป็นทอดมันกุ้งนะคะ ก็ทอดกันสดๆตรงนี้ ทอดมัน
ไปได้ถามได้นะคะพี่ ดูได้นะคะพี่
ไปต่อค่ะ ลูกชิ้นนี่ร้านนี้เขาก็จะปั้นแบบลูกชิ้นแบบสดๆตรงนี้เลย นี่นะคะปั้นกันสดๆตรงนี้ ใหญ่มากหอม ลูกชิ้นนะคะ แล้วมีขายเป็นกล่องแบบนี้นี่กล่องเท่าไหร่ล่ะคะ กล่องเท่าไหร่คะ
100 เดียวครับ
อ๋อ100ครึ่งโลเหรอคะ
3.5 ขีดครับ
อ๋อ3 ขีดครึ่ง
กิโลหนึ่งจะ 300ครับ
อ๋อ กิโลละ 300 ไม่มีแป้งเนื้อล้วนๆหมูล้วนเลยทุกคนดูสิ
อร่อยมากเป็นลูกชิ้นไม่มีแป้งเลยครับผม เป็นหมูล้วนด้วยครับ ใช่ครับปั้นกันสดๆใหม่ๆอย่างนี้เลยครับ
นี่นะคะหมูล้วนเลยก็คือเขาไม่มีแป้งผสมอ่ะ
สังเกตได้ครับ texture จะเป็นหมูล้วน
ค่ะ เขาจะทำขายวันต่อวันนะคะก็คือจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนาะใครมาอัมพวาก็ลองแวะมาดูนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้งดี อยู่ติดริมคลองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ ดูสิ
ขนมไทยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเลี้ยวไปอีกฝั่งแล้วนะ
เชิญด้านในกันได้นะคะ
นี่เมื่อกี้ดาวเดินข้ามมาจากฝั่งนู้นใช่ไหม เราจะเลี้ยวไปฝั่งนู้น เมื่อกี้ดาวลงบันไดมาใช่ไหมนี่เราจะตรงไป นี่ซอยนี้ของกินเยอะ เฮ้ยนี่หอยเชลล์ย่างเนยนะคะ ย่างกันแบบนี้เลย ย่างชีสไม่ใช่ย่างเนยพูดผิด
ครับ
ย่างชีสนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวหน้านวล20 บาท นี่เขาก็จะมีหลายอย่างมากนะคะ โอ้น่ากินมาก
เป็นข้าวเหนียวหน้านวล
ข้าวเหนียวหน้านวล ก็จะมี
สังขยา
สังขยา
หม้อแกง
หม้อแกงขนมชั้นนะคะวุ้นกะทิอะไรเงี้ยมีหมด
ก็มีข้าวตู
อะไรคะ
อันนี้เป็นข้าวตู
อ๋ออันนั้นข้าวตู่เหรอ
ข้าวตู
อืมกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละ50กับ20
อ๋อ50กับ
ลองชิมรสชาติดูไหม
<laughs> ได้เลยค่ะ
ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับลองชิมดู
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เป็นขนมโบราณ
อ๋อขอบคุณนี้ค่ะ พี่เข้าใจดีมากเลยให้ชิมนะคะ อืมอร่อยค่ะทุกคน
เป็นมะพร้าวทึนทึก
อืม ขนมเขาจะแบบเหนียวหนึบนะแล้วก็หอม หอมมะพร้าวนะคะ อืมขอบคุณค่ะ
ขนมพวกนี้จะเก็บไว้ได้หลายวันนะ
อ
เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลย
ืม อ๋อค่ะ
อันนี้ขนมบ้าบิ่น
ค่ะ เฮ้ยเนี่ยอร่อยจริง
บ้าบิ่นโบราณ
ๆนี่ร้านจะอยู่ตรงนี้สมมุติเราเดินลงบันไดมาใช่ไหม ข้ามสะพานมาลงบันไดมาร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ มีขนมหลายอย่างมากนะคะ เฮ้ยอร่อยจริง ขอบคุณนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวขากลับอ่ะเดี๋ยวดาวค่อยแวะซื้อนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อตอนนี้ดาวก็จะหิ้วลุงลังเนาะเพราะว่ามาคนเดียว เนี่ยเอามีสองฝั่งเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อน ขนมเต็มปากมาก เดี๋ยวดาวเดินฝั่งนี้ก่อนนะ ไม่อยากหันไปหันมานะคะเดี๋ยวเวียนหัวเนาะ ไม่ใช่ดาวนะคนดูอาจจะเวียนหัว ปลาทูปลาเค็มนะคะมะพร้าวแก้วอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก จากที่ ดาวมาเดินในครั้งนี้ เราสังเกตนะคะ บางร้านอ่ะหายไป <laughs> เราจำได้จะมีร้านหนึ่งอ่ะเขาขายขนมแบบ เป็นถ้วยๆแล้วก็มีขนมเป็น10-20แบบเลยนะคะอยู่โซนเนี้ยไม่มีแล้วไปไหนเราก็ไม่รู้ ไม่เห็นละ นี่นะคะ บางอย่างน่ากินมาก เดี๋ยวดาวจะจองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวขากลับดาวจะซื้อนี่ข้าวต้มมัดก็น่ากิน ข้าวต้มมัดก็น่ากินอ่ะ ปลาทูต้มเค็มนะคะ ห่อหมกอะไรเงี้ย โอ้นี่ไงอยู่นี่ อ้าวเขาเถิบมาตรงนี้หรือว่าไงก็ไม่รู้ นี่ร้านนี้เขาจะมีขนมเยอะมาก
เอานะอะไรมาครับ
จะมีหม้อแกงถั่ว
ใช่ครับ
หม้อแกงไข่นะคะ
มีถั่วมีไข่ครับหม้อแกง
เยอะมาก30 4 ถาด100นะคะ
เอาเลยอย่างละ
จะเอาอย่างนั้นนะครับ
แล้วจะเป็นบราวนี่นะคะขนม หม้อแกงต่างๆน่ากินมาก
ทั้งหมดเท่าไหร่
34 ถาด100น่ากิน มีไข่กระปุก
เหลือเลขสามไปตัว
หม้อแกงเขาอะ
หม้อแกงมีนะจ๊ะ 4 ถาด
ตรงนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ต้ม
100 กันเลยจ้าไว้แล้วมาดูกันได้นะครับ
น้ำพริกก็มีเสร็จสรรพอยู่ตรงนี้เลย เอ๊ะ <laughs> ดาวจำผิดหรือว่าเขาย้ายที่ก็ไม่รู้นะ หรือเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวดาวจะย้อนกลับแล้วนะเพราะว่าถ้าเดินออกไปตรงนู้นเนี่ยเขาก็ถามว่ามีตลาดอีกไหมมีนะคะแต่ว่า ก็จะรอนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นที่จอดรถอยู่ฝั่งนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห่อหมก จะเป็นห่อหมกปลาช่อนห่อหมกปลากรายนะคะทุกคน25ตรงนี้ไข่40 บาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวดาวจะพาย้อนกลับแล้วนะนี่ร้านนี้จะเป็นร้านขายขนมของฝากอ่ะถ้าใครแบบอยากได้ของฝากน่ารักน่ารักนะคะเป็นขนมแบบเนี้ย มาซื้อร้านนี้ได้จะอยู่ท้ายๆเลย คุกกี้ปลาทูน่ารัก แล้วก็ นี่นะคะ น่ารักจังเลย มีหลายอย่างมาก ก็คือ7ครก7ครก7อย่างนะคะ200 บาทเนี่ยเลือกผสม ประสานกันไปได้ก็คือ7อันเลือกไปเลยจ้ะ7อัน200 บาทนะคะ ทุกคน น่ารักจังเลย กะละแม อันนี้ก็ ฝอยทองกรอบนะคะ ทองหยิบทองหยอด โอ้อันนู้น วุ้นกรอบนะคะ ใช่ต่อ เดี๋ยวเราจะเดินกลับฝั่งนี้นะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูฝั่งนี้นี่ก็จะเป็นหอยดองนะคะ หอยแครงหอยดองต่างๆ ปลาหมึก คนเยอะมาก วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ถ้าใครที่แบบทนแดดทนร้อนไม่ค่อยได้นะเราบอกเลยเป็นลมแน่นอน <laughs> แดดร้อนมากช่วงนี้นี่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ บูสามรสนะคะ แบบนี้โหน่ากินเนาะ ขนมวง มะพร้าวกะทิก็มีจ้า เมี่ยงคำอุ้ยแม่หกหล่น <laughs> แตกอุ้ยแตกค่ะ หล่นแตกไปแล้ว มาดูทางนี้ ร้อนมาก ใครทนร้อนไม่ไหวแนะนำให้มาเดินตอนเย็นๆนะคะ แล้วนี่มะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทินะคะ เยอะมาก ปลาทูที่นี่เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องปลาทูเนาะ4 ตัว 100อันนี้ก็ปั้นจี่นะคะ จะเป็นลม ร้อนจริงๆทุกคน อุ้ย มาดูหอยหลอด นี่ หอยหลอดเป็นตัว อาหารทะเลแห้งนะคะ เยอะเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดอัมพวานะคะ ล่าสุดเนาะ ต้นเดือนเมษา ก็จะประมาณนี้นะคะ แดดก็เอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกัน <laughs> ร้อนมาก ไข่หมึกนะคะ อุ้ยมีปูแกะด้วย250นะคะปูแกะ
น้ำเฉาก๊วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเฉาก๊วย เยอะมาก เอานี่มาดู ทอดมันปลาอินทรี นี่นะคะเป็นทอดมันปลาอินทรี แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นทอดมัน อันนี้ก็ทอดมันเหมือนกันไอ้นี่ลูกชิ้นปลาอินทรีนะคะ อันนี้ทอดมันปลาอินทรีเนาะ จะเป็นแบบนี้ สองกระทะอยู่ติดกันเลย โอ้ยมะพร้าวกรอบก็มี เดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อ เล็งไว้ก่อนนะคะ
แม่ดูก่อนได้นะลูกค้ามาชิมก่อนได้เลยค่ะ ชิมก่อนได้นะคะมา
ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะนี่ก็หมดแล้วนะ เมื่อกี้เราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมก็มีประมาณนี้นะสำหรับบรรยากาศ ตลาดอัมพวาล่าสุดนะคะก็จะมีอีกซอยหนึ่งก็เดินไปฝั่งนี้ก็ได้นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนมากทางนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะสำหรับคนที่แบบ อยากจะลงเรือไปไหว้พระทำบุญเขาก็จะมาโซนนี้กัน เนี่ย ก็จะมีท่าเรือเยอะแยะมากมาย สอบถามราคาได้นะคะส่วนมาก ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะก็ คนละ50 บาทอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็จะลงเรือกันนะคะไปไหว้พระทำบุญ5 วัดนะ อย่างนี้ เขาก็จะมีสองฝั่งเนาะนี่ฝั่งนู้นก็มีนะ แต่ดาวเลือกเดินฝั่งนี้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดอัมพวาล่าสุดค่ะทุกคน ผู้คนก็คึกคักนะคะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแบบตับแลบเลยนะคะผู้คนก็ยังมาเดินเที่ยว นั่งเรือไหว้พระทำบุญกันแบบคึกคักมากนะคะก็มีประมาณนี้ค่ะส่วนคลิปหน้านะคะดาวจะพาทุกคนไปรอที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ